ท่อ SSC Vios 2012 ครับ ลองสตาร์ทเลยครับ ท่อ SSC ใส่ Vios 12 ครับ ปลายตรงครับ ครับ สตาร์ทเลยครับ
ร้านตอนบริฟายนะครับบายของแต่งวัยรุ่นนะครับ ร้านตอนร้านนี้นะครับนี่ครับ TMD นะครับนี่มาดูนะครับท่อนะครับ ไหลไทเทนะครับนี่นะครับสแตนเลสนะครับขันน็อต2ตัวนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงครับ อันนี้เป็นเสียงทุ้มๆนุ่มๆนะครับรถเกียร์ออโต้นะครับสูตรเกียร์ออโต้สตาร์ทครับ ก็แป๊บนะครับ นี่เสียง slow นะครับ นะครับ วีออสจะเจอปัญหาที่เสียงดังนะครับขับจะรำคาญนะครับ ถ้าสายแซดก็มีนะครับ สายทุ้มสายนุ่มก็มีนะครับ มีหลายสายครับดูสายนุ่มๆครับเปิ้ลนะครับ อันนี้รอบต่ำนะครับเดี๋ยวดูเบิ้ลรอบสูงนะครับ เบิ้ลรอบสูงนะครับ โอเคครับสนใจทักมานะครับ แรงขับมันสนับใจแน่นอนนะครับอันนี้ไม่มีเฮดนะครับถ้ามีเฮดจะเสียงมันกว่านี้นะครับ นี่ครับกับ Vios นะครับ
ไม่ลั่นเลย อ่ะเหยียบเลย กดไป กดปล่อยกดปล่อย